ครับสำหรับโครงการศึกษาการลดต้นทุนการเลี้ยงไก่ประดู่หางดำซึ่งดำเนินการโดยกลุ่มฮอมฮักนะครับซึ่งสนับสนุนโดยโครงการชุมชนภิวัตน์ ภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์เป้าหมายด้านสังคมคนไทย 4.0 ครับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับซึ่งในโครงการนี้นะครับเรามีกิจกรรมหลักๆอยู่3กิจกรรมนะครับก็คือการ ทดสอบการผสมอาหารจากวัตถุดิบในพื้นที่นะครับการเลี้ยง หนอนแมลงทหารดำหรือ BSF นะครับเพื่อ กำจัดขยะเปียกและใช้เป็น อาหารโปรตีนสำหรับไก่นะครับแล้วก็การทดลองผสมพันธุ์ ไก่ ประดู่หางดำลูกผสมนะครับ ครับสำหรับกิจกรรมการผสมอาหารจากวัตถุดิบในพื้นที่นะครับซึ่งวัตถุดิบหลักๆที่เราใช้ก็คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับซึ่งในพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะปลูกเองสีเองบดเองเป็นวัตถุดิบที่มี ในพื้นที่ที่มีราคาถูกนะครับแล้วก็ในการนี้เราได้มีการทดลองนะครับใช้ข้าวเปลือกบดเพื่อทดแทนข้าวโพดในอัตราส่วนต่างๆนะครับซึ่งก็คือ 25% 50% 75% แล้วก็ 100% นะครับซึ่งจากการ ศึกษาของเราครั้งนี้นะครับเราก็ได้ผลการศึกษามาว่าการใช้ข้าวเปลือก ทดแทน ข้าวโพดในอัตราส่วน 25% นั้นให้ผล ตอบแทนต่อกิโลกรัมดีที่สุดนะครับ ครับสำหรับกิจกรรมที่2ก็เป็นการเลี้ยงหนอนแมลงทหารดำนะครับ Black Soldier Fly หรือว่าที่เขาเรียกกันว่า BSF นะครับ เพื่อใช้กำจัดขยะเปียกและใช้เป็นอาหารโปรตีนเลี้ยงไก่นะครับซึ่ง การเลี้ยงหนอนเนี่ยก็จะมีหลาย ขั้นตอนนะครับก็จะมีขั้นตอนของการล่อ แมลงให้มาวางไข่นะครับซึ่งอาหารล่อนั้นก็ไม่มีสูตรตายตัวนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะชอบ อินทรีย์วัตถุที่มีกลิ่นหอมอมเปรี้ยวนะครับเช่นสับปะรดน้ำหมักชีวภาพอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็จะได้ไข่หนอนออกมานะครับซึ่งการที่เราได้ไข่หนอนเราก็จะเอามาอนุบาลบนวัสดุที่แห้งนะครับแล้วก็อาหาร ที่ มีความชื้น นิดๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะอนุบาลหนอนให้เขา มีโตขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับแล้วเราก็เอาหนอนนั่นนะครับไปเลี้ยงด้วยขยะ อินทรีย์นะครับซึ่งถ้าจะให้ดีก็ควรจะมีสัตว์ที่มีขนาดเล็กลงนะครับเพื่อจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกินของหนอนได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ควรเติมอาหารทีละน้อยแต่เติมให้ต่อเนื่องนะครับซึ่งจะลดเรื่องปัญหาเรื่องกลิ่นได้นะครับ จากนั้นเราก็จะได้หนอนเนี่ยครับเอาไปให้ไก่กินนะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยเราก็จะมีการ คัดแยกนะครับที่หนอนที่มีความสมบูรณ์นะครับเพื่อเข้าสู่ระยะดักแด้ แล้วก็เพื่อให้เป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไปนะครับซึ่ง ในการครั้งนี้นะครับเราได้มีการต่อยอดไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการพัฒนารูปแบบการเลี้ยงนะครับที่เหมาะสมกับในครัวเรือนไม่ว่าจะเป็นถังขยะเปียก หนอนกินขยะนะครับซึ่งสามารถที่จะ พัฒนาให้ หนอนเนี่ยสามารถที่จะไต่ออกมาแล้วก็ มาให้เป็นอาหารไก่เองได้นะครับ ซึ่งได้ลดขั้นตอนลดเวลากับเกษตรกรนะครับ แล้วก็เป็นการ ใช้เศษเป็นการจัดการเศษขยะ อาหารเศษขยะเปียกในครัวเรือนไปในตัวด้วยนะครับ ซึ่งก็ได้รับผลตอบแทนที่ดี แล้วก็เกษตรกรในโครงการเนี่ยครับก็ ลดต้นทุนการเลี้ยงไก่ไปได้เยอะพอสมควรนะครับ ครับสำหรับกิจกรรมที่3นะครับกิจกรรมสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เราได้รับการ แนะนำจากผู้ทรงนะครับ ว่าการลดต้นทุนการเลี้ยงไก่ประดู่หางดำเนี่ยนอกจากเราจะลดต้นทุนในเรื่องของอาหารแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถลดต้นทุนในเรื่องของพันธุ์ได้ด้วย ซึ่งทาง ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ได้แนะนำให้เราทดลองผสมพันธุ์ ไก่พื้นเมืองประดู่หางดำพันธุ์แท้นะครับกับไก่รถไทยนะครับ เพื่อผลิตลูกไก่ประดู่หางดำลูกผสมนะครับ ซึ่ง ในครั้งนี้เนี่ยเราใช้อัตราส่วนพ่อแม่พันธุ์1:5นะครับ แล้วก็เราได้ ลูกไก่นะครับออกมาชุดหนึ่งละกำลังทดลองเลี้ยงนะครับ แล้วก็ เราจะได้เก็บข้อมูลต่อไปนะครับว่า ผลที่ได้จากการทดลองผสมลูกไก่ประดู่หางดำพื้นเมืองพันธุ์ผสมเนี่ยครับจะมี การตอบรับอย่างไรเราก็จะได้ศึกษาต่อไปนะครับ